มหาสมุทรปั่นป่วนกระสับกระส่ายและรุนแรง เงาเต้นระบำบนผิวน้ำพายุปั่นป่วน อยู่ใต้ม่านสีเทาของท้องฟ้า ในใจกลางของพายุ มีร่างฝ่าคลื่นทะเลสวยงาม ร่างของเธอช่างงดงามดุจเจ้าหญิง เจ้าหญิงแห่งทะเลกับเจ้าชายแห่งภูเขา กาลครั้งหนึ่งในโลกทะเลที่บรรจบกับท้องฟ้าและภูเขาจูบเมฆ มีดวงวิญญาณสองดวงอาศัยอยู่ เจ้าหญิงแห่งท้องทะเลซีเรนา สง่างามและดุร้ายราวกับมหาสมุทรที่เธอเรียกว่าบ้าน ผมของเธอเป็นประกายด้วยเฉดสีฟ้า และดวงตาของเธอสะท้อนให้เห็นความลึกของน้ำ เธอใช้เวลาทั้งวันว่ายน้ำกับโลมา และเต้นรำใต้คลื่น ในขณะเดียวกัน เจ้าชายโอไรออนแห่งขุนเขาก็มั่นคงและแข็งแกร่งพอๆกับยอดเขาที่เขากำลังปกครอง ความแข็งแกร่งของเขามาจากหน้าผาที่ขรุขระ ดวงตาของเขาสะท้อนท้องฟ้าที่หนาวเย็นและแจ่มใส และหัวใจของเขาก็มั่นคงราวกับหินแกรนิตที่เขาเกิดมา และถึงแม้โลกของพวกเขาจะแตกต่างกันไปมากจนดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ที่พวกเขาจะได้พบกัน แต่แล้ววันหนึ่ง โชคชะตาของซีรีนาอยากรู้เกี่ยวกับดินแดนที่อยู่นอกชายฝั่ง จึงออกเดินทางไกลกว่าที่เคย พายุพัดพาเธอไปไกลกับเขา และที่นั่นในตอนเช้าอันเงียบสงบ มีหมอกหนาและเธอบังเอิญไปพบกับน้ำตกที่ซ่อนอยู่ น้ำตกไหลจากภูเขาที่สูงที่สุดไหลลงมาบรรจบกับทะเล เมื่อถูกดึงดูดด้วยความงามของสถานที่
หูข้าไม่กล้าออกไปไหน แต่ในสุดท้ายข้าก็เห็นโลกกว้างและพบเจ้าหญิงซึ่งสวยงดงามมาก
ซารีนาเผลอร้องเพลงออกมาอย่างมีความสุข และทันใดนั้นเจ้าชายโอริออนได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะ เขาจึงเดินตามเสียงนั้น และเขาก็ค้นพบว่าเขาได้เจอกับหญิงงดงาม เสียงของเธอผสมผสานกับสายน้ำอันอ่อนโยน เขาหลงใหลในความงามของเธอ และการปรากฏกายของเธอทำให้แม้แต่หินที่แข็งที่สุดก็อ่อนตัวลง และเมื่อซิรีน่ากำลังร้องเพลงอย่างเพลิดเพลิน เธอก็เห็นผู้ชายสง่างามมองเธออยู่ และเธอเองก็หลงใหลในความแข็งแกร่งอันเงียบสงบของเจ้าชาย และสายตาอันมีน้ำใจของเขาเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะมาจากโลกที่แตกต่างกัน แต่หัวใจของพวกเขาก็จำกันได้ พวกเขาพบกันอย่างลับๆริมน้ำตก ที่ซึ่งทะเลและภูเขาสัมผัสกัน ทั้งคู่ตกหลุมรักทุกช่วงเวลาที่ถูกขโมยไป ด้วยความรัก พวกเขาพบความกลมกลืนระหว่างผืนดินและท้องทะเล และความผูกพันของพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงอาณาจักรของพวกเขาไปตลอดกาล